นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็เข้าไปตามลิงก์ที่ผมนะครับ แปะไว้ให้นะครับ ก็คือ vmwear นะครับ กดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะขึ้นหน้านี้นะครับ เรากดดาวน์โหลดนะครับ พอดาวน์โหลดปุ๊บเนี่ย ให้เราสมัครสมาชิกอะไรให้เรียบร้อยนะครับ นะ สมัครสมาชิกเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเนี่ย ให้เราเข้ามาที่ตรง My Download นะครับ แล้วกดเข้าไปที่ Here นะครับ นะครับ พอกดเข้าไปที่ Here ปุ๊บเนี่ยนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ จนเจอ Vmware Workstation Pro นะครับ ให้เรากดที่ตัว Pro นะครับ นะครับ แล้วเราก็ เลือก Windows นะครับ เลือกเวอร์ชัน 17.6.3 เลยนะครับ พอเลือกเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ ก็ ดาวน์โหลดปกติเลยนะครับ พอกดดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ ติดตั้งเสร็จปุ๊บเนี่ยนะพอโหลดเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ มันก็จะเข้ามาหน้านี้ เราเข้าโปรแกรมแล้วใช่ไหม เราเข้ามาหน้านี้นะครับ Create a new virtual machine นะครับ เรากดเข้าไปที่ Create a new virtual machine เลยนะครับ พอเราเข้าไปที่ Create a new virtual machine แล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะมีให้เลือกว่า ติดตั้งนะครับ เราก็กด next นะครับ ทีนี้ นะครับ เรากด browse นะครับ แล้วเราก็เลือก Windows 7 ที่ผมแปะลิงก์ให้โหลดไว้นะครับ ใน Google Drive ของผมอะนะครับ โหลดมานะครับ เราเลือก Windows 7 นะ เรากด Open เลยนะครับ เรากด next นะครับ อันนี้ไม่ต้องสนใจเราไม่มีอยู่แล้ว ให้เราเลือก Ultimate นะครับ Windows 7 Ultimate นะครับ ตั้งชื่ออะไรของเราก็ได้นะครับ กด next นะครับ นะครับ อันนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ มันบอกว่าเราไม่มี Windows ยังไงนะครับ ให้เราตั้งชื่อเป็น ID ของเรานะครับผมก็ตั้งเป็น D01 แล้วกัน จะได้ไม่งงนะครับ กด next นะครับ อ่ะนะครับ พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บ มันจะถามว่าเราจะใช้ พื้นที่ในการ ใน Windows ตัวนี้เท่าไหร่นะครับ ให้เราเลือกไปที่ 60 เนาะ 60 เนี่ยสำหรับเปิด 1 จอ ต่อ 1 จำตัวจำลองนะครับ อันนี้คือจะไม่แหลกมาก มันจะแบบว่า วิ่งในวอลแจได้ เอาง่ายๆ วิ่งในวอลแจเข้าออกได้ แล้วก็ เปิดตัวเป็นไก่ได้อะไรเงี้ยนะครับ กด next เลยนะครับ ทีนี้ ยังอย่าเพิ่งกด finish นะ ให้เรากด customize hardware ก่อนนะครับ memory เนี่ย อันนี้คือ RAM นะครับ ให้เราเลือกเป็น4 กิกนะครับ จะได้ flow หน่อยนะครับ เดินไม่กระตุกมากนะครับ processor เนี่ย ให้เราเลือกข้างล่างนะครับ เป็น 2 นะครับ เพราะว่าจะใช้ 2 core เนาะในการที่รันโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับให้เรา กดที่ Bridge นะครับนะเลือกที่ Network Adapter นะครับ มันจะเลือกที่ NAT ไว้ก่อนนะครับ NAT นะครับ เราไม่เอานะครับ เราเลือกที่ Bridge นะครับ แล้วเราก็ไอ้ Bridge เนี่ยก็คือมันจะใช้เน็ตของเราเลย จะไม่ต้องแชร์เน็ตให้กับ host นะครับนะเราเลือกเน็ตนี้เลยนะครับ แล้วเราก็กด close ไปนะครับ พอเราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะนะครับนะอ่ะนะครับ เสร็จแล้วกด finish นะครับระหว่างนี้มันก็จะสร้างให้เรานะครับ ถ้าคนมี SSD เนี่ยมันก็จะไวหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้ามันไม่มี SSD มันก็ช้านิดนึงนะครับรอนะครับ ระหว่างนี้เรามันน่าจะไม่ให้กดอะไรเลยนะครับรอนะครับ ติดตั้งนะครับ ว่ายังไงนะครับ ระหว่างนี้ก็ไปหาอะไรกินรอได้เลยนะครับ ถ้าคนไม่มี SSD ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่ง แต่ถ้าคนมี SSD ก็ประมาณ 15 นาทีเสร็จนะครับนะครับ หลังจากที่เราติดตั้ง Windows 7 เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ เราก็กดที่ Home Network นะครับกดที่ Home Network เลยนะครับ รอมันหน่อยนะครับ ติ๊กออกให้หมดนะครับ ไม่ต้องสนใจนะครับ กด next นะครับ ไม่มีโค้ดนะครับ กด finish ไปนะครับ ไม่มีอะไรทั้งนั้นไม่สนใจนะครับอ่ะนะครับ หลังจากที่เราเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ให้เรานะครับ ปิดเครื่องนี้ไปก่อนนะครับเรากดปิดเลยนะครับ shutdown gas ไปเลยนะครับอ่ะนะครับ หลังจากที่เรากดปิดเขาไปก่อนแล้วเนี่ยนะครับ ให้เราคลิกขวานะครับ กดที่ setting นะครับ แล้วเราก็เลือกที่ floppy นะครับ เราไอตัวเนี้ยเราต้องลบออกก่อนเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้นะครับ แต่ถ้าเรายังมีมันอยู่อย่างเงี้ย มันจะทำให้เราไม่สามารถอ่านไฟล์ได้นะครับ ใน CD กับ DVD SATA เนาะนะครับ เรากด remove นะครับ จากนั้นนะครับ เลือก CD กับ DVD SATA นะครับ กด browse นะครับ เลือกไฟล์ vmware Tools Windows 7 x64 ISO นะครับนะกด Open นะครับ จากนั้นนะครับ กดโอเคนะครับ กด Power on นะครับ ไอโปรแกรมที่ผมให้เลือกเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นโปรแกรม VMware Tools นะครับ มันจะใช้ในการที่ว่าจะทำให้จอไม่เล็กอย่างนี้ แล้วก็จอใหญ่ขึ้นเล่นถนัดขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้ ดึงไฟล์จากเครื่องของเราอ่ะเข้าไปในเครื่องจำลองได้นะครับ นะ นะครับ หลังจากที่เรา restart เสร็จแล้วเข้ามาหน้า Home เนี่ยเข้ามาหน้า Windows เนี่ยนะครับ ให้เรากดที่โฟลเดอร์สีเหลืองนะครับ เลือกที่คอมพิวเตอร์นะครับ ดับเบิลคลิกที่ DVD Drive นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราติดตั้ง 4419 ก่อนนะครับ นะ ติดตั้ง 4419 ก่อน อันนี้จะเป็นไฟล์ Microsoft Update นะครับ จะทำให้เราอ่ะสามารถติดตั้ง VMware Tools ได้ เราต้องอัปเดตมันก่อนนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ กด yes นะครับ เราเอามันลงนะครับ แล้วเราก็ restart เลยนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ ให้เราเข้าไปที่เดิมเลยนะครับ My Com นะครับ DVD Drive นะครับ แล้วเราก็ติดตั้งตัวที่2นะครับ 0628 นะครับ KB 0628 นะครับ ไอ้ตัวเนี้ยมันจะเป็น ตัวที่ทำให้ Windows 7 เนี่ยเป็นตัวปัจจุบันนะครับ ตัวที่แบบว่ามันตอนมันเริ่มอัปเดตไปแล้วอ่ะ นะครับ นะครับ ไอ้ตัวนี้จะเร็วหน่อยไม่ช้านะครับ ดังนั้นนะครับ อย่าเพิ่งทำอะไร restart อีกหนึ่งรอบนะครับ นะครับ หลังจากที่เราติดตั้งเจ้า Windows Update 2 ตัวเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเข้าไปที่เดิมเลยนะครับ My Computer นะครับ แล้วก็ DVD Drive นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราดับเบิลคลิกไปที่ VMware Tools Windows นะครับ แล้วเราก็เลือก Setup 64 นะครับเราดับเบิลคลิกขึ้นมาเลยนะครับ กด yes นะครับ กด next นะครับ กด Typical ไปเลยนะครับ กด install เลยนะครับ นะครับ โหลดเสร็จแล้วกด finish นะครับ มันจะให้เรา restart 1รอบ แล้วก็ restart ไปเลยนะครับ Windows 7 เนี่ยมันเป็น Windows ที่พิเศษนิดนึงคือว่ามันเก่าอะนะ แต่ว่ามันก็ไม่เก่าเกินสำหรับเกม Trails Sky 2 เนี่ย มันเล่นได้ นะครับ นะครับ Windows XP ลองแล้วนะ ไม่ได้นะครับ แต่ Windows 7 ลองแล้วได้นะครับ แล้วก็ดีกว่า Windows 10 ตรงที่ว่ามันเบาเครื่องกว่ากันเยอะมากๆนะครับ นะครับ หลังจากที่เราติดตั้งเจ้านี้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ เราก็จะได้ VMware มาแล้ว จากนั้นนะครับ เราติดตั้ง VMware เสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะครับ เราก็ จะถึงขั้นตอนในการที่ว่าดึงไฟล์เกมนะครับ เข้ามาในเครื่องทดลองของเรานะครับ โดยการดึงก็คือกดคลิกขวาที่ชื่อของเครื่องจำลองของเรานะครับ กด Setting นะครับ จากนั้นนะครับ เข้าไปที่ Option นะครับนะเลือก Shared Folder นะครับนะครับ เรากด Enable Always Enable ไปเลยนะครับ กด Add นะครับ กด Next นะครับ กด Browser นะครับ จากนั้นนะครับ เลือกไฟล์เกมนะครับ เลือกไฟล์เกม ผมจะเลือก Travel Sky 2 นะครับ ไหนวะเอาไฟล์เกมกูหาย อ่ะ ผมจะเลือกไฟล์เกม Travel Sky 2 นะครับ กดโอเคนะครับ กด next นะครับ กด enable this share นะครับ กด finish นะครับ ยังไม่เสร็จครับ กด add ต่อนะครับ กด next นะครับ กด browse นะครับ แล้วก็กด fun time นะครับ ที่ผมแปะลิงก์ไว้ให้เนาะนะครับ ต้องโหลดด้วยนะครับ กด next นะครับ กด finish นะครับ ไอ้ fun time เนี่ย มันจะมีไฟล์พวก Visual C++ นะครับ เอาไว้Visual C++ กับ DirectX นะครับนะมันเอาไว้สำหรับเข้าเอาไว้สำหรับอัปเดตพวก driver ในเครื่องนะครับ ให้มันเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ มันจะได้เข้าเกม Devil Sky 2 ได้เนอะนะครับ จากนั้นกดโอเคนะครับ จากนั้นนะครับ ก็มา Copy คำสั่งนี้ vmware host shared folder นะครับ กด Ctrl Copy เลย Ctrl C นะครับ จากนั้นคลิกที่ Start นะครับนะกดที่ช่องค้นหานะครับ หลังจากที่เราหาแล้วเนี่ย เราก็กดเข้าไปที่ตรง 2 อันนี้เลยนะครับกดเข้าไปที่ Shared Folder ก๊อป2อันนี้ลากลงมานะครับ มันจะใช้เวลานิดนึงนะในการดึงไฟล์เนาะนะครับอ่ะนะครับ หลังจากที่เราดึงไฟล์เสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะครับ Travel Sky 2 ตอนเนี้ยมันก็จะเป็นไฟล์เกมเราเข้าได้ปกติแล้ว แต่ว่ามันยังเล่นไม่ได้หรอกนะ เพราะว่าเรายังไม่ได้อัปเดต driver ให้มันเป็นปัจจุบันนั่นเองนะครับ เราก็ต้องเข้าไปที่ Funtime ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับให้เลือกไปที่ DirectX June 2010 นะครับ กด Yes นะครับกด Funtime ก็ได้นะครับ กดโอเคนะครับ จากนั้นนะครับมันจะแตกไฟล์ DirectX ออกมานะครับ ให้เรากดติดตั้งไฟล์นะครับ ก็คือ dx setup นะครับ กด double click กด yes นะครับ accept argument นะครับ กด next นะครับ จากนั้นก็ให้มันติดตั้งไฟล์ไปนะครับ กด finish นะครับ จากนั้นนะครับยังไม่เสร็จเนาะนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Visual C Runtime All in One มา 2025 นะครับ แล้วก็กด install all นะครับ กด yes นะครับ ขั้นตอนนี้ต้องรอกด yes จนกว่ามันจะเสร็จ 2022 แล้วนะครับ หรือไงนี่แหละครับ นะครับ หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็อย่าเพิ่งรีบเข้าเกมนะครับ ให้เรา restart อีกสักรอบหนึ่งก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้ระบบมันรู้ว่าเรา ติดตั้ง DirectX ไปแล้วนะ ติดตั้ง Visual C++ ไปแล้วนะครับ จากที่เราดึงไฟล์เกมมาแล้วนะครับ เราติดตั้งตัว Visual C Runtime All in One มาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ มันจะมีอีกตัวหนึ่งก็คือ DirectX นะครับนะ เราติดตั้ง DirectX เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย นะครับ ทั้งสองอันเลยเนาะนะครับนะเราก็ ดึงไฟล์เกมนะครับ ที่เป็นไฟล์เกม 10 จิกนะ ต้องดูดีๆนะครับนะดึงเสร็จปุ๊บ นะครับ เรากด Launcher นะครับ นะแล้วมันก็จะ เข้าเกมได้เลย ไม่มีปัญหานะครับ ก็ถือว่าจบไปนะครับ ทีนี้เราได้จอแรกแล้วนะครับ เราจะเอาจอเล็กๆๆๆอีกเนี่ยทำไงนะครับ เราก็ต้องโคลนมันนะครับ กดคลิกขวานะครับ กดเข้าไปที่ manage นะครับ กดเข้าที่โคลนนะครับ อ่ะโอเค มันต้องปิดเครื่องก่อนผมลืมนะครับ เราก็shutdown ก่อนเลยอันดับแรกนะครับ shutdown เสร็จปุ๊บเนี่ย นะครับ รอมัน shutdown ก่อนเนาะ ช้านิดนึงนะ เพราะว่าเราหนีอัดจอนะ shutdown เสร็จปุ๊บนะครับ พอมันขึ้นหน้านี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมนะครับ เรากดที่ manage นะครับ กด clone นะครับ กด next นะครับ กด next นะครับ กด create a full clone นะครับ ตั้งให้มันโคลนอยู่ในไดร์ไหน แล้วก็เลือกไปโฟลเดอร์ไหนก็โฟลเดอร์นั้นนะครับ ผมเลือกไดร์ D นั่น D นั่น ไม่เอา เอาเป็นโคลน Windows นะครับแล้วค่อยไปไล่ลบเอากด finish นะครับ กด continue นะครับ อ่ะ ทีนี้ก็รอมันโหลด โหลดเสร็จแล้วอ่ะ พอโหลดเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับ ไฟล์เนี่ยมันจะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะเหมือนกับไอ้ไฟล์แรกเราเปิดไปเลยนะครับ เรากด double click เปิดเกมได้เลย ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แค่นั้นเองนะครับ ทีนี้ก็เสร็จแล้ว นะครับ แต่ว่าต้องระวังนิดนึงเนาะ เพราะมันดักเครื่องนะครับ ก็เพิ่มไปอีก10กิก10กิก10กิกอ่ะก็ประมาณนั้นนะครับ โอเคก็ถือว่านี่นะครับค่ะไฟล์โคนเรามาแล้ว ก็ถือว่าจบกันไปแล้วนะครับสำหรับการติดตั้งเกม หลายจอ Trails Sky 2 นะครับ นะผมก็เอาแค่นี้พอละนะครับเปิด 3-4 จอพอนะครับเปิดเยอะไม่ดี นะครับโอเคเดี๋ยวไปตัดคลิปก่อน